ว่าจะมาช่วยปิดร้านพอดี
วันนี้ทำของน้อยน่ะก็เลยหมดเร็วไซมาจะได้ไปเลย
เราจะเริ่มสืบหาเรื่องเจ้าของบ่อนจากที่ไหนดี
ตอนนายไปโรงสีฉันสืบจากลูกค้าให้แล้วว่าเจ้าของบ่อนที่เราเห็นคุยกับป้านายชื่อว่าแผนแล้วก็รู้ด้วยว่าบ้านเก่าอยู่ที่ไหน
เยี่ยมงั้นไปกันเลย
โหยนึกว่าจะไปไหนที่แท้มาหาหญิงนี่เอง แล้วมาทำเป็นขยันต่อหน้าคนอื่น
ไอ้แผนนะเหรอรู้จักสิเห็นมันมาตั้งแต่เด็กไอ้เนี่ยมันเป็นนักเลงหัวไม้ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น
พ่อกับแม่เขาล่ะป้า
ตายหมดแล้ว ตอมใจตาย เออ เห็นเขาว่าไอ้แผนมันแทงคนตายเพราะว่ามันหายไปตั้งแต่มีคนตาย
แล้วเขามีลูกมีเมียไหมครับ
คบผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าแต่ก็ไม่อยู่กินกับใครเป็นเรื่องเป็นราวหรอกนะ เอ๊ะ แล้วมาถามหามันเนี่ยมันไปก่อเรื่องอะไรอีกเหรอ
เออคือ เกิดมาฉันไม่เคยเห็นหน้าพ่อ ได้ยินยายหลุดพูดชื่อแผนมาตอนทะเลาะกับแม่ ก็เลยลองมาสืบดูนะจ๊ะ
อ๋อ เห็นเขาว่ามันกลับมาเปิดบ่อนแต่ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันอยู่แถวไหน
ป้ารู้จักคนชื่ออิ่มที่เป็นลูกเจ้าของสวนแถวนี้ไหม
อิ่ม อ๋ออิ่มลูกยายอบนะเหรอ ใช่ใช่ใช่มันเคยคบกับไอ้แผน แต่ว่าไอ้อบอ่ะไม่ชอบมันหรอกเพราะว่าไอ้แผนอ่ะมันไม่เอาทาน
ขอบใจมากจ้ะป้า ฉันลาละ
ป้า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 
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
สองคนนั้นน่ะมันมาถามหาอะไรแถวนี้หรือป้า
แล้วเองเป็นใครเนี่ย แล้วทำไมข้าต้องบอกเองด้วยวะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ คือฉันเนี่ยอยากจะให้ค่าเสียเวลาป้า คือฉันเคยมีเรื่องกับไอ้พวกนั้นนิดหน่อยอะเลยอยากจะถามว่ามันมาทำอะไรแถวนี้
อ๋อ และเองอยากรู้เรื่องอะไรล่ะ
ก็อยากรู้ทุกเรื่องนั่นแหละป้า
อ๋อ ก็ ไอ้แผนนะนะ
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจออะไรจะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ